สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ล่ะค่ะ วันนี้นะคะนำเรื่องราวเบาๆแต่ว่าเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันในเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาวะสมองน้อยฝ่อเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันสักเท่าไหร่นะคะก็เป็นความผิดปกติเกี่ยวกับสมองน้อยที่เขามีหน้าที่ในการควบคุมแล้วก็เชื่อมประสานส่วนต่างๆของร่างกายค่ะอาการเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับคนเมาคือทรงตัวลำบากพูดลำบากแล้วก็มีหลายสาเหตุด้วยกันนะคะที่ทำให้เกิดความเสื่อมนี้เรามาติดตามกันค่ะ เรื่องนี้นายแพทย์สการบุญนาครองอธิบดีกรมการแพทย์ได้กล่าวว่าภาวะสมองน้อยฝ่อเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะมีทั้งที่รักษาได้และก็ยังไม่พบวิธีการรักษาคือมีหลายรูปแบบนะคะกระบวนการตรวจวินิจฉัยเพื่อค้นหาสาเหตุจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสาเหตุที่พบนะคะก็ได้แก่ภาวะฝ่อจากความเสื่อมภาวะฝ่อจากภูมิคุ้มกันผิดปกติภาวะฝ่อจากยาหรือสารต่างๆภาวะฝ่อโดยที่ไม่ทราบสาเหตุแต่ในทางปฏิบัตินะคะไม่สามารถตรวจจนพบสาเหตุได้ทั้งหมดบางครั้งต้องอาศัยการตรวจติดตามการลองให้การรักษาและติดตามผลลัพธ์ค่ะ ในขณะที่นายแพทย์ธนินทร์เวชชาภินันท์ผู้อำนวยการสถาบันประสาทวิทยาได้กล่าวนะคะว่าลักษณะอาการของผู้ป่วยจะมีความผิดปกติของการทรงตัวทั้งขณะอยู่กับที่หรือขณะที่มีการเคลื่อนไหวรวมถึงลักษณะของเสียงพูดที่จะมีเสียงที่ยืดยานสลับกับรวบคำที่ผิดปกติไปลักษณะทั้งหมดนี้ก็จะมองดูคล้ายกับการเคลื่อนไหวและการพูดของคนเมานั่นเองค่ะโดยอาการทั้งหมดจะไม่แตกต่างกันถึงแม้ว่าจะเกิดจากคนละสาเหตุนะคะ สิ่งที่จะช่วยวินิจฉัยแยกโรคจึงอาศัยจากลักษณะและก็อาการร่วมอย่างอื่นเช่นระยะเวลาในการเกิดและการดำเนินโรคอาการร่วมอื่นๆยาหรือสารเคมีที่ใช้หรือสัมผัสเป็นประจำรวมทั้งจากการซักประวัติตรวจร่างกายและการถ่ายภาพเอ็กซเรย์สมองเพื่อยืนยันการวินิจฉัยหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมด้วยค่ะด้วยการตรวจเลือดนะคะแล้วก็มีการตรวจน้ำไขสันหลังในกรณีที่สงสัยว่าสาเหตุภาวะ ความผิดปกติมาจากภูมิคุ้มกันนะคะ เพราะเป็นเพียงสาเหตุเดียวที่พอจะมีวิธีการหยุดยั้งหรือว่าทุเลาอาการฝ่อได้ด้วยการให้ยากดภูมิคุ้มกันค่ะเป็นเรื่องที่เราควรระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะหลายคนก็บางทีไม่ได้สนใจตัวเองหรือว่าคนรอบข้างก็อาจจะไม่รู้ทำให้เราเข้าใจคนที่มีอาการแบบนี้ผิดไปเราก็จะได้ทราบว่ามันมีโรคที่เรียกว่าภาวะสมองน้อยฝ่อและอาการของเขาก็คือง่ายๆดูง่ายๆคล้ายกับคนเมาคือพูดจืดยานพูดลำบากส่งตัวไม่ได้เซเซนะคะมีจากหลายสาเหตุถ้าเราได้สังเกตก่อนเราจะได้พาไปพบกับแพทย์ได้อย่างรวดเร็วแพทย์ก็จะได้วินิจฉัยแล้วก็ทดลองรักษาตามที่เราได้ดูอาการไปว่ามาจากสาเหตุอะไรเพราะว่าการหาสาเหตุค่อนข้างยากสำหรับโรคภาวะสมองน้อยฝ่อค่ะอันนี้ก็นำมาฝากกันนะคะ ยังอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นการใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดปลูกถ่ายไตในผู้ป่วยได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะเป็นเรื่องดีๆก็เลยนำมาฝากกันแล้วก็เป็นความหวังให้กับหลายๆคนที่อาจจะพบผ่านเกี่ยวกับโรคไตอยู่แล้วประเทศไทยก็ได้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โรงพยาบาลรามาธิบดีและทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะจากประเทศฝรั่งเศสร่วมกันปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์ผ่าตัดค่ะก็สำเร็จเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและก็ในอาเซียนด้วยผ่าตัดผู้ป่วยทั้งหมดสามรายด้วยกันค่ะ หุ่นยนต์ผ่าตัดปลูกถ่ายไตนี้นะคะได้ถูกคิดค้นมานานแล้วนับสิบปีซึ่งปัจจุบันได้เกิดความสำเร็จขึ้นในประเทศไทยและในอาเซียนจากความร่วมมือกันระหว่างกลุ่มศูนย์เพื่อความเป็นเลิศและก็ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศฝรั่งเศสค่ะโดยได้มีการแถลงข่าวความสำเร็จในการปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์ผ่าตัดสามรายเป็นครั้งแรกของประเทศไทยและในอาเซียน ความสำเร็จของการปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์ผ่าตัดเป็นความก้าวหน้าของวงการแพทย์ด้านศัลยกรรมด้วยหุ่นยนต์ทำให้การปลูกถ่ายไตประสบความสำเร็จคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนางานในด้านนี้จึงจัดสรรงบประมาณซื้อหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดดาวินชีสิบเอ็ดนี้นะคะมาใช้ในการผ่าตัดต่างๆค่ะเช่นการผ่าตัดปลูกถ่ายไตผ่าตัดมะเร็งไตมะเร็งต่อมลูกหมากและก็อวัยวะในช่องท้องโดยต้องการเป็นผู้บุกเบิกงานด้านปลูกถ่ายอวัยวะด้วยหุ่นยนต์ในประเทศไทยและในอาเซียนโดยศาสตราจารย์นายแพทย์อาทิตย์อังกานนท์นะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวเอาไว้ค่ะส่วนทางด้านของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นภเรณูสัจรักษ์ธีรทิติรองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวนะคะว่า โครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ และมหาวิทยาลัยมหิดล โดยมีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นผู้ขับเคลื่อนหลักในการดำเนินกิจกรรม โดยจุดประสงค์หลักนะคะของความร่วมมือภายใต้โครงการ เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม ยู Capacity Building for Medical and Health Science Education Hub ร่วมกับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ มุ่งเน้นในการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษา เพื่อการมีทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติค่ะ โครงการความร่วมมือนี้นะคะ ยังช่วยเสริมสร้างองค์ความรู้และศักยภาพเพิ่มเติมของบุคลากรฝ่ายไทย ผ่านการอบรมจากผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ในสาขาวิชาที่ต้องการการสนับสนุนและเพื่อให้สามารถนำมาขยายผลในวงกว้างต่อสังคมเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในเวทีระหว่างประเทศด้วยกัน ซึ่งเป็นการทูตเพื่อการพัฒนาค่ะ และก็เป็นการทูตเชิงเวชการของไทย โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ นอกจากนั้นก็ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรที่ได้รับองค์ความรู้ และนำเทคนิควิธีการที่ทันสมัยไปขยายผลและถ่ายทอดให้กลุ่มผู้ปฏิบัติงานในสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องในภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ Medical Diplomacy ของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในสาขาการแพทย์และการสาธารณสุข ความร่วมมือดังกล่าวนี้นะคะ ได้เริ่มต้นขึ้นในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และดำเนินการมาแล้วเป็นระยะเวลาเกือบ สาม ปีด้วยกันโดยมหาวิทยาลัยได้เล็งเห็นถึงการอุทิศตนเพื่อให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะในด้านการปลูกถ่ายไต ซึ่งเป็นการแพทย์ขั้นสูงค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชสิริ หัวหน้าศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวนะคะว่า เราเป็นศูนย์ปลูกถ่ายไตที่ให้บริการปลูกถ่ายไตมากที่สุดในประเทศไทยโดยทำการปลูกถ่ายไตสำเร็จมาแล้วกว่า สามพัน ราย และมีผู้ป่วยมารอรับการปลูกถ่ายไตมากที่สุด ปัจจุบันทำการปลูกถ่ายไตในคนไข้ทุกสิทธิ์ ทั้งบัตรทอง ประกันสังคม และสิทธิข้าราชการ โดยเท่าเทียมกัน ทั้งยังเป็นสถาบันพี่เลี้ยงและฝึกอบรม ดูงานด้านการปลูกถ่ายไตให้กับโรงพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุข และสถาบันต่างๆทั่วประเทศมีการพัฒนาผ่าตัดปลูกถ่ายไตในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ปลูกถ่ายสองไตในคนไข้คนเดียว การผ่าตัดปลูกถ่ายไตข้ามหมู่เลือด การปลูกถ่ายตับอ่อนพร้อมกับไต และเป็นศูนย์ฝึกอบรมการปลูกถ่ายไตและตับอ่อนให้แก่ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของมหาวิทยาลัยมหิดลสำหรับในอนาคตการนำหุ่นยนต์มาช่วยในการผ่าตัดปลูกถ่ายไตในประเทศไทยก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าค่าชุดเครื่องมือนั้นยังคงมีราคาที่สูงทางมูลนิธิรามาธิบดีจึงได้ตัดสินใจให้ทุนสนับสนุนค่าใช้จ่ายการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดปลูกถ่ายไตแก่ผู้ป่วยความสำเร็จของการปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์ผ่าตัดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนับเป็นก้าวย่างสำคัญของการปลูกถ่ายอวัยวะโดยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์กิติณัฐ กิจวิไกรศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวถึงผลกระทบและข้อแตกต่างระหว่างการผ่าตัดโดยแพทย์และหุ่นยนต์ผ่าตัดว่าการปลูกถ่ายไตแบบเปิดแผลกว้างเป็นวิธีปกติใช้กันมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วนับตั้งแต่มีการปลูกถ่ายไตครั้งแรกของโลกสำหรับการนำหุ่นยนต์มาใช้ช่วยการผ่าตัดปลูกถ่ายไตเริ่มครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยในปัจจุบันการปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์ทั่วโลกมีจำนวนเพิ่มขึ้นในสหรัฐอเมริกาและในยุโรปรวมถึงประเทศเกาหลีใต้แต่ยังไม่เคยมีการผ่าตัดวิธีนี้ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาก่อนนวัตกรรมการผ่าตัดปลูกถ่ายไตโดยใช้หุ่นยนต์ผ่านกล้องช่วยทำให้การผ่าตัดมีความแม่นยำทั้งในคนปกติและคนอ้วนโดยเฉพาะการผ่าตัดในบริเวณช่องท้องที่ลึกรวมทั้งแผลผ่าตัดมีขนาดเล็กทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วการผ่าตัดวิธีนี้นะคะช่วยลดความเจ็บปวดลดการเสียโลหิตและลดโอกาสการเกิดน้ำเหลืองขังเมื่อเทียบกับการผ่าตัดแบบเปิดและก็มีภาวะแทรกซ้อนจากแผลน้อยกว่าการใช้หุ่นยนต์ช่วยปลูกถ่ายไตสามารถลดความจำเป็นของการใช้หลอดเลือดที่ยาวจากไตของผู้บริจาคทำให้มีความปลอดภัยของผู้บริจาคไตเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากการใช้หุ่นยนต์ช่วยทำให้ศัลยแพทย์สามารถเย็บต่อหลอดเลือดในบริเวณลึกได้ดีขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะศัลยแพทย์ต้องมีความชำนาญในการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดค่ะโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพลอาภรณ์สุจริตกุลศัลยแพทย์หลอดเลือดและปลูกถ่ายอวัยวะภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวเสริมนะคะการทำงานของทีมคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีจึงได้ทำการผ่าตัดร่วมกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศฝรั่งเศสสำหรับผลลัพธ์การปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีพบว่าผู้ป่วยทั้งสามรายมีวันเฉลี่ยนอนโรงพยาบาลประมาณเก้าวันโดยไตทำงานได้ดีมีค่าซีรัมครีเอตินินเท่ากับคนปกติทั้งนี้ในการดำเนินการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาต่อยอดและก็เรียนรู้ทั้งทางเทคนิคและการติดตามผลของการรักษา ผู้ป่วยอยู่อย่างต่อเนื่องในอนาคตต่อไปค่ะก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีนะคะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยนำหุ่นยนต์มาใช้ในการผ่าตัดปลูกถ่ายไตเป็นครั้งแรกในย่านอาเซียนนี้ด้วยนะคะเชื่อได้ว่าจะได้รับการยอมรับแล้วก็มีแพทย์ที่สามารถใช้หุ่นยนต์เนี่ยมากยิ่งขึ้นทำให้หลายๆคนมีความหวังค่ะการนอนที่โรงพยาบาลก็มีเวลาที่น้อยลงสามารถที่จะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะสำหรับในช่วงนี้อากาศประเทศไทยร้อนมากๆแล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะร้อนที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะเท่าที่สัมผัสได้นะคะแต่ว่าเราเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยวันนี้เป็นเรื่องสุขภาพล้วนๆเลยมีหลายคนชอบดื่มกาแฟค่ะกาแฟเนี่ยเราจะต้องมีรู้จักการดื่มด้วยว่าดื่มอย่างไรไม่ให้เกิดภาวะขาดน้ำหรือว่าฮีทสโตรกนะคะยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะต้องระวังเป็นพิเศษค่ะกาแฟเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เราก็ต้องควรระมัดระวังนะคะเนื่องจากว่าในกาแฟนั้นมีสารคาเฟอีนค่ะสามารถทำให้ร่างกายเกิดภาวะการขาดน้ำและก็ฮีทสโตรกได้ในช่วงเวลาที่อากาศร้อนจัด ในประเทศไทยหน้าร้อนก็แน่นอนร้อนสุดๆร้อนทำลายสถิติกันไป สี่สิบสี่ องศาที่จังหวัดตากก็เคยมีมาแล้วนะคะที่แม่ฮ่องสอนก็เคยมีมาแล้วเหมือนกันแล้วก็คาดว่าเราก็จะร้อนขึ้นไปอีกเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนอากาศจะร้อนที่สุดจากอากาศที่อบอ้าวแล้วก็แดดที่ร้อนจัดก็จะมีโรคต่างๆตามมานะคะที่พบแน่นอนเลยบ่อยๆแล้วก็เป็นประจำก็คือโรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดนั่นเองเป็นโรคประจำฤดูร้อนที่ต้องเฝ้าระวังอย่างมากที่สุดค่ะสามารถทำให้คนนั้นเสียชีวิตได้นะคะรวมไปถึงภาวะขาดน้ำก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจและก็ควรระวังไม่แพ้กันล่าสุดทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้มีการออกมาเตือนสำหรับผู้ที่มีเมนูโปรดเป็นเครื่องดื่มกาแฟค่ะช่วงร้อนๆแบบนี้อากาศก็ทำให้เราอาจจะรู้สึกง่วงได้นะคะก็ไม่พ้นกับกาแฟที่เราจะดื่มเพื่อให้มีความรู้สึกสดชื่นแต่กลับกันค่ะการดื่มกาแฟในช่วงที่อากาศร้อนจัดแบบนี้ก็เป็นสาเหตุของภาวะร่างกายขาดน้ำแล้วก็ฮีทสโตรกได้นะคะคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟเป็นสาเหตุหลักของเรื่องนี้ค่ะเนื่องจากว่าคนเรารับประทานคาเฟอีนในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ยค่ะก็จะส่งผลกระทบต่อทางเดินปัสสาวะโดยตัวคาเฟอีนจะลดการดูดน้ำกลับนะคะตอนผ่านเข้าไปในไตทำให้ไตขับน้ำออกมาเยอะขึ้นกระตุ้นการปัสสาวะบ่อยขึ้นค่ะซึ่งหากไม่ดื่มน้ำเปล่าทดแทนเข้าไปโดยเฉพาะในอากาศที่ร้อนจัดก็อาจจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะขาดน้ำได้แล้วก็อาจจะเกิดฮีทสโตรกได้นั่นเองนอกจากนี้คาเฟอีนยังมีอยู่ในเครื่องดื่มประเภทอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำชาน้ำอัดลมโกโก้เครื่องดื่มชูกำลังปริมาณการบริโภคที่แนะนำต่อวันค่ะก็จำกัดไม่ควรเกิน สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะซึ่งเทียบเท่ากับการดื่มกาแฟ สามถึงสี่ แก้วค่ะวิธีการดื่มกาแฟเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงภาวะขาดน้ำและฮีทสโตรกนะคะก็คือควรดื่มกาแฟไม่เกิน สองถึงสาม แก้วต่อวันเพื่อโอกาสที่จะได้รับคาเฟอีนจากแหล่งอาหารอื่นในระหว่างวันด้วยนะคะ เลือกดื่มกาแฟดำค่ะเพื่อลดน้ำตาลและไขมันไม่ดื่มกาแฟร่วมกับเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนชนิดอื่นๆนะคะเช่นอาจจะดื่มกาแฟไปแล้วเนี่ยสักสองแก้วเช้าบ่ายแล้วตกเย็นเนี่ยทานน้ำดื่มน้ำอัดลมที่หรือว่าน้ำชาที่มีคาเฟอีนอยู่พยายามเลี่ยงดีกว่านะคะหลังดื่มกาแฟควรตามด้วยน้ำเปล่าค่ะที่นอกจากจะช่วยขับสารคาเฟอีนแล้วนะคะยังทำให้คราบเหลืองของกาแฟนั้นหมดไปด้วยคราบเหลืองก็จะติดอยู่ที่ฟันของเรานั่นเองนะคะก็เป็นวิธีการดื่มกาแฟในช่วงหน้าร้อนนะคะเราก็ควรจะต้องเอ่อพินิจพิเคราะห์กันล่ะค่ะว่าเราจะทำอย่างไรที่จะไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำแล้วก็เป็น heat stroke นะคะเราต้องดื่มน้ำเปล่าเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยทดแทนกันไปกับน้ำที่เราได้สูญเสียไปนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วหลายๆคนรู้แบบนี้อย่าชะล่าใจนะคะถ้าดื่มกาแฟเยอะต่อวันก็ไม่ควรที่จะดื่มคาเฟอีนจากแหล่งอื่นๆน้ำชาหรือว่าน้ำอัดลมเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่มีคาเฟอีนอยู่ในตัวด้วยนะคะหลายคนอาจจะหลงลืมไปดังนั้นเท่ากับว่าร่างกายก็จะเป็นคาเฟอีน overdose ได้ค่ะก็ฝากคุณผู้ฟังไว้ด้วยสำหรับช่วงเวลาร้อนๆแบบนี้นะคะและส่งท้ายนะคะสำหรับในวันนี้ก็โปรโมทงานวัดไร่ขิง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ละค่ะใครที่ยังเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ยังไม่จุใจมีงานวัดไร่ขิง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะจัดในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ตลอดทั้ง เก้า วัน เก้า คืนเลยค่ะก็เป็นการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะเทศกาลนี้หลายๆคนรอคอยเพราะว่ามีของกินของใช้นะคะให้เลือกกันเต็มไปหมดเลยค่ะก็จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะก็เดินทางมาท่องเที่ยวกันที่วัดไร่ขิงนี้ได้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ฮิตมากปีที่แล้วคนเยอะมากๆเลยค่ะเลือกซื้อทั้งของกินของคาวของหวานร้านดังมาเพียบเลยปีนี้มีร้านหลายรูปแบบเลยนะคะใครอยากจะได้บรรยากาศแบบงานวัดก็มาเลยค่ะมีคอนเสิร์ตแสดงทั้งเก้าวันเก้าคืนนี้นะคะแล้วก็มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งตลอดเก้าวันเลยค่ะชิงเงินรางวัลเงินสดนะคะรวม หนึ่งแสน บาทด้วยนะคะใครเสียงดีลองไปทดสอบการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอาจจะได้แจ้งเกิดก็เป็นได้นะคะก็เสริมสิริมงคลค่ะใครเที่ยวยังไม่จุใจสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่กลับภูมิลำเนาไปมาเที่ยววัดไร่ขิงได้นะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย